ตอนนี้นะคะวันก็พาทุกคนมายังสตูดิโอกลางแจ้งหลักๆที่หนึ่งของที่ใช้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำโฆษณาและละครอีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ และที่นี่ก็คือชมเฌยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ สามารถให้นักท่องเที่ยวอย่างเราอ่ะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ฟรีค่ะก็ว่าเราก็อาจจะเอาแบบอุดหนุนกาแฟเขานิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นถ่ายรูปในนี้ได้เลยนะคะ หลาย ๆ โฆษณาจะเข้ามาถ่ายทำที่นี่ แล้วก็จะเนรมิตที่เนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยค่ะ นี่เลย มันจำได้เลยที่นี่กรุงไทยเน็กที่ณเดชน์โฆษณาค่ะ อย่างพวกโรงหนังนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านขายต่างๆ แบบนี้เลยให้ดูเป็นเหมือนแบบบ้านสมัยโบราณ สมัยย้อนไปอีกสัก 40 ปี 50 ปี สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากให้ทุกคนได้มากันเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คหลาย ๆ คนเข้ามาแล้วก็จะร้องอ๋อเอ๊ะอ๋อกันได้เลย เพราะว่าเคยเห็นจากโฆษณานั่นเองค่ะ